โอ้โห นะครับ
ได้ยินครับได้ยินว่า
ปิงเท่าไหร่อ่ะ
31ครับ
โอ้เยอะอยู่นะ มาต่อเลยครับ
มันปิงเหรอครับ
ใช่ใช่เมื่อกี้แบบปิงวาร์ปรัวๆเลย
โอเคขอโทษ
Girl ไม่จำเป็นว่าเธอต้องสวยเลิศเลอ no matter what you're wearing ขอแค่เพียงได้เจอไกลดัน been around the whole wide world จะมีบ้างไหมล่ะใครสักคนเดินออกมา step into my world if you really wanna be my lover three words eight letters say if I love you ทำไมต้องน่ารักขอเพียงแค่ผมบลอนด์ไว้ก่อน เวลาผมพูดอะไรก็ตามคุณก็แค่งอนไว้ก่อน right you got my back show me that ไม่ว่าตอนไหน I've been dreaming of you tonight บนฟากฟ้าจะมองดูว่าตอนนี้เธออยู่ไหนถ้ามีจริงก็คงดี ฉันยังรอเธอตรงนี้โปรดเธอมารับเอาใจของฉันไปเธอช่วยบอกฉันทีว่าคนจะทำฉันได้ ตอนนี้มันรู้สึกว่าเริ่มที่จะไม่มั่นใจทุกครั้งที่หันไป ผู้คนก็เปลี่ยนผันไป Girl ไม่จำเป็นว่าเธอต้องสวยเลิศเลอ no matter what you're wearing ขอแค่เพียงได้เจอ Girl I done been around the whole wide world และต่อให้หาให้ตายมันก็ยังหาไม่เจอ คล้ายๆว่าทุกๆอย่างเปลี่ยนเป็นสีเทาเดินวนไปทุกๆทางแต่ก็กลับมาที่เก่าเหมือนเดิมในทุกๆเช้าที่ตื่นมา มองหาความรักจากใครสักคนพร้อมจะหยิบยื่นมาใครสักคนที่ทำให้ยิ้ม